หมาพ่อ จอนพอนทุกคนนะ เห็นโตแล้วแต่ มันแล่นไวแฮงเนาะ ออกเป็น โตสีแดงๆเนาะก็สิว่า บ่น่าแม่นกระแตแน่นอน รัดอยู่หั่นละ ไปแล้วไปแล้วเจ้าไปแล้วแล้ว แม่นเหรอวะ นี่เห็นว่าปั๊บอยู่ทางโน้นนี่ เอาวะเนาะ <coughs> ได้แต่เข่าหูนะ มันหกแห้งแถวนี้ นี่มาสลามพี่แล้วทุกคน บ่มั่วที่กาแฟ สลามอันนี้ฮะ สาเหตุที่จูดฮะนั้น งูเหลือมมากินไก่ทุกคนนะ งูเหลือมมา เลยเข้านี่ก็เลยจูดแต่ว่าได้เห็นโตมันเนาะมันก็หนีนะ อ๋อเดี๋ยวสิลองงัดตรงน้ำหมาก่อนทุกคนนะ บ่ได้ถือขากล้องมาเลย ไหนไปพูดแล้วไปยัก ไปพี่ป่ะ โอ้เข้ากองสลามทุกคนนะ แต่ยังไม่ได้เห็นชัดเจนหรอกว่าแม่น จอนพอนแท้หรือเปล่าแต่เห็นมันแล่นข้ามทางนะสีแดงๆ เอ้า มาเนี่ยไปได้เก็บเงิน
เก็บเงินตัวเอง
ตัวเอง เหลือมันจะไปห้างข้าง ได้กาแฟ เอาให้ช่วยด้วยมึง กาแฟออกมานี่ละนะครับอ้วนครับ ครับอ้วนครับ ปะโถ งานเข้าแล้วกาแฟ เดี๋ยวนะกาแฟนะ ไปไปไป อ๋อได้แล้วทุกคน พอลูกพอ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  โอ้ กระแต คิดว่าจอนพอนว่าสมิธ เป็นกระแตทุกคนนะโอ้ <laughs> อุตส่าห์เผาก็นะ เผากองขี้เหงื่ออย่างดี โอ้หลังจากได้โอ้ ลุยน้ำแล้วเพิ่น